อืม จ้าจ้าหมองนี่ ตัวหนึ่ง สี่ห้า หาทั้งตัวขาวเขาไปเนาะหกเจ็ดโอ้ เจ็ดแตะนะพี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวอาทิตย์ทั้งสองหากินอยู่ถิ่นลาวเนาะ มื้อนี้บ่าวอาทิตย์สิพามาหว่านแหเนาะ หว่านแหอยู่เซเนาะอยู่หม้องกระพังเซเลยเนาะ น้ำขึ้นเนาะพี่น้อง น้ำมากมื้อนี้ โอ้ย บ่มากเนาะมื้อนี้ลงแล้ว <laughs> ขึ้นแต่มื้อนะพุ่นเนาะเบิ่งสิหา ทางลงเนาะ เอ้ยอ่ะ อุ้ย ทางลง ลงเสไปหว่านแหเนาะ นี่มองนี่เนาะ มองเว่นๆนี่เนาะ เดี๋ยวจะจัดแหเบิดนึง อืม อืม นี่ เรียบร้อยเนาะ อืม นี่ หวานเลยเนาะ หมื่นไปจักเนาะ อุ้ย แทนที่สิหว่านหมองลุ่มเนาะ เอาพันมาหว่านหมองถึงพี่เนาะ <laughs> ถึงก็ถึงพวกกระเถินโอ้ย เอาเบิ่งเนาะหลุดน้ำกันเนาะพี่เนาะ มาอยู่บ่ โอ้ได้ตัวนึงตัวนึงโอ้ตัวนึงโอ้ยได้เฉยเนาะอ้าตัวปลากระโถงปลาสะโถงหมดเลยโอ้กระเจสุกโอ้กระเจเหียนี่ปลาสะโถงหมดเลยนี่อืมเด้นี่ก็ได้นี่สองเนาะได้สองโตเนาะสองโตก็เอาหากินตามธรรมชาตินี่เลยแหละบ่คือหาอยู่ในน้องเนาะในน้องปับๆเลย <laughs> สามเนาะเด้สามโตเปิดไปเฮงเปิดเฮงเจอเนาะอืมเออนะนะนี่ฮะนี่พี่น้องชนี่ของมาจังเนาะตะพังลายพังลายกับของเนาะอืมโดดเหมือนกันพี่น้องมิดอ่ำซ้ำมิดอิ่มชิมไปเนาะ <laughs> โอ้ยว่านอยู่ภูกระดีอยู่แก่งอยู่เทิงเนาะไปเรื่อยๆเนาะนี่นี่เนาะเนาะมาลุ้นกันอีกแล้วลุ้นกันอีกรอบลุ้นกันอีกรอบอุ้ยบ่เห็นถือหยังนะถือแต่บัตรแรกอะหมอเนาะสามตัวมาเนาะโอ้ยปลาโดดออกโอ้ยโอ้ยบ่ถือถือตัวเดียวก็โดดออกยิบหืม อืม บ่ถือจักโตเลยเนาะ ขี้ลายอีหลีอันนี้ คือว่าบ่ถืออันนี้ โอ้ย เฮ้ย ได้เนาะ เบิดแล้วเนาะบัดนี้เนาะ เก็บแหเนาะบัด เก็บแหแหละ ไปลงหลุมอีกเนาะ ตึกอีกบาทหนึ่งเนาะอยู่หลุมพุ่นเนาะอยู่ห้องเนาะอยู่ปางห้องเนาะตามสายสีเนาะ ขาสิยางลงไปตามเนาะ ไป อืม จ้าจ้ามองนี่ เออ จ้าจ้าเลยมองนี่ จ้าจ้าเลยมองนี่ เอาออกอีกเลย เด้ จ้าจ้าเลย หนึ่งแต้ม <laughs> หนึ่งแต้มก็ยังดีกว่าบ่ได้เนาะพี่น้องนี่ นี่นี่ นี่เนาะ อีช่างอันนี้ ข้าวขนาดปลางะไม่ปลา หนึ่งแต้มจัดไปเลย นี่ จัดไปเลยนะนะ โอ้โห มันเห็นแล้วมันไปเลยได้ป่านะ โอ้ยังหนึ่ง โอ้ย เห็นแล้วไปเลยได้หยาพันนี่ โอ้ เนาะบ่ทันเนาะ เสียดายเด้เสียดายอีกตัวเด้ โอ้โอ้โอ้หลุดน้ำกันเนาะ อุ้ยอุ้ย สิมาอยู่มั้ยพี่น้อง หลุดน้ำกันเนาะ โอ้โห อุ้ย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  มีต่อเลย สุดยอดเลยพี่น้อง มาอยู่ลีอันนี้ ฮ่า ตัวหนึ่ง สี่ห้า หาทั้งตัวขาวเขาไปเนาะหกเจ็ดโอ้ เจ็ดแตะนะพี่น้อง มาดีนี่ <coughs> นี่ ปลากระสูบเนาะหรือว่า บ้านเขาบอกว่าปลาสูนหน่อย เจ็ดแปดทั้งตัวหน่อยๆนี่ นี่ <laughs> เนาะ อืมนี่ คัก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  ได้แบบนี้ทุกบาทนี่ห่วย มันก็หาบาทได้เมื่อแล้วนี่ <laughs> โอ้โอ้โอ้ปากห้องเนาะดักคือที่ปากห้อง คักอลีปากห้อง ปลาเขาเกี่ยมขึ้นเนาะ อืม คัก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  โอ้โอ้ข่าอยู่เลย แล้วปางห้องนี้เขาจะลงไปลุมเนาะปางห้องลุมเนาะ อันที่จริงก็จะขามไปพังอะไรหำปกะขาม น้ำเสียลายเนาะพี่น้อง โอ้ ไหลก็แห้งในจังหน่อย หยานแน่เนาะ บ่เป็นนายฝาน <laughs> บ่ได้อันนั้นปานใดเนาะ บ่เสียนปานใดพายเหือ <laughs> พายก็พอได้แก้ไขซื่อๆพายเหือเก่งเนาะพี่น้อง โอ้คักๆๆๆบัดนี้ เอาวางลงหลุมอีกบัดหนึ่งเนาะ มองนั้นเนาะ บางเทื่อ ปลาไปหลีย้อน ปบจางนี้เด้ปบปางนี้แล่นลงลุมพี่ลอยลงลุมพี่ <laughs> คิดว่านะ ถ้ามันสิลอยไก่เด้อย่าแต่ลอยออกกลางว่างพู้นแหล้ว หืม สิลอยไก่บ่ ลุ้นนำกันเนาะ แม่นอีหลี ลอยออกกลางว่างอีหลี <laughs> โอ้ย